สวัสดีค่ะ พบกับโดโรธีอีกครั้งกับ GTA V Server Next RP
ก็จะมาทำงานส่งพิซซ่า โดยพิซซ่าจะอยู่ที่นี่ ดูจากแผนที่ได้ จะอยู่ตรงรูปตัวพี ตัว แล้วก็เราก็เพ่งตา อย่าไปคลิก sell drug นะ มันจะขายยา กับมันเป็นงานดักตำรวจ ส่วนสตาร์ก็คืองานส่งพิซซ่ากดเลยแล้วกันเพ่งตานะ แล้วก็ เราก็ทำงานตามเส้นเขียวๆที่ปรากฏในแผนที่มุมซ้ายล่าง เราไปส่งพิซซ่าตามที่กำหนด ก็ทำอย่างเดิมคือเพ่งตาตรงป้าย แล้วก็เทพิซซ่าไหนดูที่นี่เพ่งตาที่ประตูไปใกล้ๆแบบนี้หน่อยคลิกเลยกดแค่นั้นเองค่ะไม่ยากเลย มารับพิซซ่าหน่อยสิจ้า พิซซ่ามาส่งแล้วจ้า